สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Legendary Wargame วันนี้ดุกดิกนะคะ ดุกดิกจะมา paint Skeleton Horsemen ทหารม้ากระดูกของ Tomb King จาก Warhammer The Old World ซึ่งขั้นตอนที่เราจะใช้นั้นจะเป็น Base Shade Layer ตามลำดับเลย เป็นวิธีสุดคลาสสิกของ Citadel ส่วนอุปกรณ์ในวันนี้เราจะใช้อะไรบ้างมาดูกันดีกว่า ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาลงสีสเปรย์กันก่อน สีสเปรย์รองพื้นวันนี้ที่เราจะใช้จะเป็นสี Wraithbone การลงสเปรย์รองพื้นก่อนจะทำให้สีโมเดลไม่หลุดลอกติดทนนานค่ะ และหลังจากรอสเปรย์แห้ง เราก็จะมา paint สี base ของโมเดลกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกเราก็จะมา dry brush ลงสีกระดูกกันก่อนเลย สำหรับการลงสี base ชั้นแรกนะคะ ของตัวกระดูกเราจะใช้เป็นสี Sandy Dust ค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นขั้นตอนของการ dry brush แล้วก็จะใช้พู่กันเป็น Citadel Small Dry Brush ถัดไปนะคะ เราจะลงสีด้วย Caledor Sky ลงไปบนโล่ค่ะ พู่กันที่เราจะใช้จะเป็น Base S ค่ะ เป็นพู่กันที่หัวเล็กสามารถเข้าถึงจุดที่เข้าถึงได้ยากค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้สี Mephiston Red ทาลงไปบนด้ามหอก และใช้สี Dryad Bark ทาลงไปในส่วนของหลังโล่ ตบท้ายด้วยการลงสีทองบนขอบโล่และเครื่องประดับต่างๆ ใช้เป็น Retributor Armor ตามด้วยใช้สีดำ Abaddon Black ในส่วนของผ้าข้างหมวกค่ะ และสุดท้ายใช้เป็นสีเงิน Leadbelcher ในส่วนของปลายหอกค่ะ
สำหรับขั้นตอนถัดไปเราจะมาลงสีเฉดสำหรับการเพิ่มมิติและเงาของโมเดลกัน
ขั้นตอนแรกเราจะใช้เป็นสีเฉด Agrax Earthshade ค่ะ เอามาลงบนสีกระดูกของเรา บนขอบโล่ของเรา และก็มีตรงส่วนที่เป็นเครื่องประดับของเขาด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มเงาของเขาให้ดูเก่าค่ะ สำหรับการเฉดนะคะ ดิกจะเลือกใช้เป็นพู่กันเฉด M ค่ะ จะเป็นพู่กันที่มีขนาดใหญ่ค่ะ สามารถอุ้มสีได้เยอะด้วย ทำให้ทาสีเฉดได้นานกว่าเพื่อนเลยค่ะ แล้วเราจะทำการใช้สี Reikland Fleshshade ทาทับลงไปที่กระดูกอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มความเก่าค่ะ หลังจากลง Reikland Fleshshade เสร็จ ก็ต่อด้วย Nuln Oil ค่ะ ลงไปที่ปลายหอกได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะลงเป็นเฉดสีน้ำเงินค่ะ ลงไปบนโล่ ใช้เป็นสี Drakenhof Nightshade ค่ะ จบด้วยสีเฉด Carroburg Crimson ค่ะ ลงไปบนส่วนด้ามจับของหอกค่ะ เพียงเท่านี้โมเดลของเราที่ลงสีเฉดก็จะดูมีมิติมากขึ้นแล้วนะคะ และในขั้นตอนถัดไปเราก็จะมาทำการลงสี layer เพื่อเก็บรายละเอียดของโมเดลกันค่ะ สำหรับการลง layer บนกระดูก ดิกใช้เป็น Flesh Flesh ค่ะ ดิกเลือกที่จะใช้ Layer S เพราะมันเล็กและสามารถเก็บรายละเอียดของโมเดลของคุณได้อย่างเฉียบคม แต่ยังไม่พอ ดิกเลือกใช้ Dry S ด้วยเช่นกัน เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดบางอย่างที่คุณไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วย Layer S ถัดมาดิกจะใช้สี Gehenna Gold ค่ะสำหรับขอบโล่และเครื่องประดับต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะ ดิกจะเลือกใช้สี Dark Reaper สำหรับผ้าข้างหมวกค่ะ ในส่วนของโล่นะคะ ดิกเลือกที่จะใช้ Alaitoc Blue ค่ะ เป็นการเก็บรายละเอียดของโล่ค่ะ ด้วยใช้สี Host Blue เป็นการตัดขอบโล่ค่ะ หลังจากนั้นในส่วนของหลังโล่ ดิกเลือกที่จะใช้ Baneblade Brown ค่ะ ปัดด้วย dry brush ทำให้โล่มีความสว่างขึ้นมานิดนึงค่ะ ปิดท้ายเก็บงานรายละเอียดด้วยสี Stormhost Silver ในส่วนของโล่ หมุดต่างๆ แล้วก็ตรงปลายหอกค่ะ ในส่วนของด้ามหอก ดิกเลือกที่จะใช้ Evil Sunz Scarlet ค่ะ ตบท้ายด้วย Wight Rider Red ในที่สุดโมเดลของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วเรื่องรายละเอียดนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำฐานของโมเดลกันด้วย Technical ค่ะ ซึ่งสี Technical นะคะ จะไม่ได้มีเนื้อสีเหลวเหมือนสี base ค่ะ แต่จะเป็นสีเนื้อแบบออกครีมครีมค่ะ เป็นเนื้อ texture ซึ่งเราจะไม่ใช้พู่กันในการลง แต่เราจะใช้เป็นไม้ texture spreader ในการลงแทนค่ะ สำหรับสีที่ดิกจะใช้ทำฐาน ดิกเลือกที่จะใช้เป็น Modern Earth เมื่อตัว Modern Earth แห้ง Modern Earth จะกลายเป็นพื้นดินแตกอย่างที่ดิกต้องการเลยค่ะ ดิกก็จะใช้สี Ratskin Flesh ค่ะในการลงพื้นค่ะ เมื่อลงสี Ratskin Flesh เสร็จ เราก็จะลงสี Ushabti Bone เพื่อทำให้เป็นสีทะเลทรายค่ะ ในที่สุดเราก็ทำการ paint Skeleton Horsemen เสร็จแล้วค่ะ รายละเอียดสวยงามมากๆเลย สามารถนำลงเล่นสนามรบได้เลย ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่สามารถลองนำไป paint ตามได้ หรือจะมาที่ Legendary Wargame มาขอคำแนะนำจากทีมงาน หรือว่ากับดิกเองได้ค่ะ สำหรับโอกาสหน้าดิกจะมา paint ตัวอะไรนั้นเราติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ดิกขอตัวไปนอนก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ